สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับยังคงมีน้ำไหลเข้าอ่างกว่า เก้า ล้านลูกบาศก์เมตร และก็มีการระบายน้ำออกเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยล่าสุดวันนี้นะครับ ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ปริมาณน้ำมีอยู่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้าล้านสี่แสนลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ จากความจุอ่างปกติสูงสุด สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านสามแสนลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็ถือว่าเขื่อนอุบลรัตน์แม้จะหมดฝนและอยู่ในช่วงฤดูหนาว แต่ยังคงอยู่ในเกณฑ์น้ำมาก มีน้ำไหลเข้าอ่างจำนวน เก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่น ลูกบาศก์เมตร และระบายน้ำลงไปยังลำน้ำพอง ผ่านทางเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวน แปดล้านสามหมื่น ลูกบาศก์เมตร เก็บน้ำไว้ในอ่าง หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรครับ เพื่อให้มีน้ำเพียงพอตลอดฤดู เขื่อนอุบลรัตน์ยังรับน้ำได้อีก หนึ่งร้อยห้าล้านเก้าแสนลูกบาศก์เมตร ซึ่งผลพลอยได้จากการระบายน้ำก็เป็นการช่วยให้ประชาชนได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค น้ำสำหรับไว้ผลิตน้ำประปา น้ำใช้ในด้านทำการเกษตรต่างๆ น้ำเพื่อใช้ในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ น้ำใช้ในด้านอุตสาหกรรม และเพื่อเป็นการรักษาสภาพน้ำ รักษาระบบนิเวศในลำน้ำพองครับ ซึ่งน้ำที่ระบายออกจากเขื่อนอุบลรัตน์นี้นะครับ ก็จะลงสู่ท้ายน้ำบริเวณฝายหนองหวายอำเภอน้ำพอง ก็จะมีประตูระบายน้ำปากคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวาและก็ฝั่งซ้าย ทำหน้าที่ควบคุมการส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกแต่ละฝั่งของลำน้ำพอง โดยระบบส่งน้ำฝั่งซ้ายตอนบนก็จะส่งน้ำเข้าสู่ท้องที่อำเภอน้ำพอง อำเภอกระนวน อำเภอซำสูง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะครับ รวมพื้นที่ส่งน้ำ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย ไร่ ระบบส่งน้ำฝั่งขวาจะส่งน้ำเข้าสู่อำเภอน้ำพอง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น รวมพื้นที่ส่งน้ำประมาณ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย ไร่ ระบบส่งน้ำฝั่งซ้ายตอนล่างนะครับ ก็จะส่งน้ำให้ประชาชนในท้องที่อำเภอเชียงยืน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม รวมพื้นที่ส่งน้ำประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ครับ โดยในแต่ละปีนะครับทราบมาว่าทางชลประทานเขาจะมีแผนการจัดสรรน้ำอย่างต่อเนื่อง อย่างปีที่ผ่านมานะครับมีแผนการจัดสรรน้ำและการเพาะปลูกพืชฤดูฝน คือจะช่วยให้พื้นที่ในเขตชลประทาน ได้มีน้ำใช้ในด้านทำการเกษตรต่างๆ รวมกว่า สองล้านสี่แสนสี่หมื่ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าไร่ครับ แยกเป็นข้าว สองล้านสามแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด ไร่ พืชไร่ พืชผัก อ้อย และไม้ยืนต้น แสนหกพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ไร่ และบ่อปลา บ่อกุ้ง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ ไร่ครับ และนี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น และก็ภาพรวมของชลประทานที่รับน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ช่วยให้พื้นที่ชลประทานมีน้ำกินน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดฤดูครับ